สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมรองเท้าผ้าใบกันนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับตัวยางนะครับของเขาก็เสื่อมแล้วนะฮะผมก็จะใช้เป็นตัวกาวยางนะครับยี่ห้อซูป้านะครับหลอดนี้นะฮะก็สามารถซื้อได้ในราคา สิบสอง บาทเท่านั้นนะครับผ่าน Shopee นะฮะโอเคครับขั้นตอนแรกครับให้เราทำความสะอาดพื้นผิวของรองเท้าทั้งสองฝั่งนะครับก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่หรือเป็นผ้านะครับชุบน้ำหรือแอลกอฮอล์ก็ได้ครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับให้มันแห้งนะฮะ กาวตัวนี้นะครับก็จะมีเนื้อเป็นสีเหลืองนะฮะยืดๆลักษณะนี้ครับต่อมาให้เราละเลงกาวนะครับให้ลงเต็มพื้นที่รองเท้าเลยฮะ ใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ก็มาทาให้ทั่วครับ ให้เต็มพื้นที่เลยนะฮะ ถ้ากาวไม่พอเราก็สามารถที่จะเติมลงไปเพิ่มได้นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยฮะ หลังจากที่เราทากาวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ตั้งรองเท้าทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับให้กาวมันหมาดๆนะครับ หลังจากที่ครบเวลาแล้วครับเราก็นำทั้งสองด้านมาประกบกันนะครับ แต่ข้อควรระวังครับก่อนที่เราจะนำสองด้านมาประกบกันนะครับให้เราเล็งให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นก็จะต้องมานั่งลอกในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกนะครับออกมาก็ถือว่า ใช้ได้นะครับกาวติดแน่นดีนะครับ ให้เรากดพื้นรองเท้าให้ทั่วนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบใช้งานนะครับทิ้งไว้ให้แห้งสักหนึ่งวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการซ่อมรองเท้านะครับด้วยงบประมาณทั้งหมด สิบสอง บาทนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ